สวัสดีจ้า พี่โยสุมาแล้ว อ่ะ โอเค วันนี้เราจะมาเตรียมวิธีการเราสังเกตเห็นได้ไหมว่าเวลาเราลงวิดีโอจ้ะ เวลาเราลงวิดีโอเนาะ หน้าเฟซของเราเนาะ มันจะต้องลงที่หน้าเฟซ คุณคิดอะไรอยู่หน้าเฟซของเรานะจ๊ะ เราจะต้องถ่ายวิดีโอเอง อัดเอง ทำเอง ทุกสิ่งอย่างเนาะ และมันจะต้องเกินค่ะ มันจะต้องเกินหนึ่งนาทีขึ้นไป สองนาที สามนาทีขึ้นไป ก็ดูว่าเราสามารถที่จะพัฒนาที่เป็นคลิปของเรา มันถึงจะเปิดการมองเห็น ก็สังเกตว่าลงวิดีโอต่ำกว่าหนึ่งนาที แล้วทำไมไม่เปิดการมองเห็นนะคะ ร้อนๆกล้วยทานไม่ทัน ใช้วิธีนี้เลยค่ะ ง่ายๆนะคะ ตากเป็นลูกแล้วนำไปนึ่งจ้า ก็จะสามารถพัฒนาได้นะจ๊ะ ก็จะสามารถทำให้เราดูตรงนี้ได้ อ่า ก็เอาอะไรมาคลุมเดี๋ยวนกทานหมดนะจ๊ะ อันนี้ตากได้ประมาณหนึ่งแดดแล้วนะจ๊ะ เราก็เอาลวดตรงนี้มาคลุมนิดนึงนะคะ ผ้าคลุมก็นกก็ไม่ทานปกตินะจ๊ะ ถ้าตากจนพอใจแล้ว แล้วแต่ว่าเราจะพอใจให้มันแห้งๆประมาณไหน เราก็ไปนึ่งสักสิบนาที แล้วก็เก็บใส่ตู้เย็น ใส่กล่อง ใส่ตู้เย็นนานถึงหลายๆปีนะคะ วิธีทำกล้วยเนาะ ง่ายๆสำหรับฤดูกาลนี้ อ่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูจ้า เดี๋ยวจะเปิดให้ดู อ่า ใครที่มีกล้วยเยอะๆเนาะ ทำกินนะจ๊ะ อ่า ทำกิน อ่า ถ้าเราตากแบบไม่มีอะไรคลุมนกมาทานแน่ๆ ที่บ้านนกเยอะมาก มีต้นไม้เยอะจ้า มีนกเยอะมากนะจ๊ะ อ่า เราก็แกะแล้วก็ตากแบบนี้เลย ง่ายๆเนาะ เราก็พลิกกลับได้ ตาก ตากจนกว่าเราจะดูว่ามันแห้งถึงข้างในแล้วประมาณนี้นะคะ ก็เป็นกล้วยตากแบบออร์แกนิกนะจ๊ะ ไม่ได้ผ่านกรรมวิธีอะไรมากมายเนาะ ใครชอบทานเหมือนกันไหมนะคะ ชอบทานเหมือนกันก็ทำได้เลย อ่า ง่ายๆจ้า สำหรับวิธีทำกล้วยตากธรรมชาตินะจ๊ะ เห็นไหม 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 จอมป่วน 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 จอมป่วนที่จะมาทานกล้วยของเรา เออ นะ นางก็จะทานเราปิดไว้จ้า เราปิดไว้ เราไม่ให้นางทานจ้า เราจะไม่ให้นางทานของเราจ้า เดี๋ยวสักพักแดดก็เริ่มเข้ามาแล้วก็เอาถอยเข้ามาในบ้านเรา อืม เลิศเลอ โอเคนะคะ มาได้เลยขนส่งนะเมื่อกี้น่าจะเป็นเบอร์โทรขนส่ง บ๊ายบายจ้า ฝึกทำกินเองนะคะ ง่ายๆ